จากคลิป Adobe Illustrator ภายใน แปด นาทีก็มีคนสนใจกันค่อนข้างมากนะครับ พวกเราเลยเลือกที่จะทำโปรแกรมอื่นๆอีกคราวนี้เนี่ยจะเป็นการตัดต่อวิดีโอแบบเบื้องต้นด้วย Adobe Premiere Pro ผมพาวินจะพาไปดูว่าโปรแกรมนี้เนี่ยสามารถตัดต่อแบบง่ายๆยังไงได้บ้างครับ
ขั้นตอนแรกสุดคือการสร้างโปรเจกต์ใหม่ ให้กดที่ New Project ถ้าอยากเปิดโปรเจกต์ที่เคยสร้างไว้แล้ว ให้กดที่ Open Project ซึ่งในหน้าต่าง New Project นี้ก็จะมีให้กรอกชื่อโปรเจกต์และเลือกที่ที่เราต้องการจะเซฟโปรเจกต์ของเราเอาไว้ โดยด้านล่างนี้จะเป็นการตั้งค่าอื่นๆ แต่ถ้าเอาง่ายๆ ก็กดโอเคไปก่อน เมื่อพวกเรากดแล้วจะเข้ามาเจอหน้าต่างแบบนี้ หน้าตาอาจจะดูซับซ้อนเล็กน้อย หรือบางคนอาจจะไม่เหมือนของผม แต่นั่นไม่เป็นไร เพราะในโปรแกรมนี้เราสามารถปรับหน้าต่างการทำงานของเราได้หมดเลย ถ้าดูที่ด้านบนนี่คือแถบ Workspace เราสามารถเลือก Workspace ต่างๆ ได้ โดยโปรแกรมจะจัดมาให้เหมาะกับการทำงานประเภทต่างๆ ซึ่งที่ผมบอกว่าปรับได้คือเราสามารถที่จะย้ายโดยการคลิกที่แต่ละคำสั่งแล้วก็ลาก หรือเอาเมาส์ไปชี้ที่ขอบ แล้วก็หด หรือว่าขยายออกมาได้ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้มันกลับไปที่ค่าเริ่มต้น ก็สามารถกดคลิกขวา Reset to Save Layout เมื่อเราเริ่มเข้าใจหน้าต่างแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการเอาวิดีโอของเราลงไปในโปรแกรม เราสามารถดับเบิลคลิกหรือโยนวิดีโอของเราลงในหน้าต่างโปรเจกต์นี้ได้เลย ถ้าหาหน้าต่างโปรเจกต์นี้หรือหน้าต่างอื่นๆที่ผมพูดในคลิปนี้ไม่เจอ ให้กดที่ Windows ในที่นี้คลิก Project แต่คำแนะนำคือเราควรจะโยนวิดีโอลงไปในโฟลเดอร์ก่อน ไม่งั้นโปรเจกต์ของเราเนี่ยจะมั่วมากๆ วิธีการสร้างโฟลเดอร์ให้คลิกที่ New Bin และเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ได้เลย โดยผมจะตั้งชื่อว่า Footage ต่อมาคือการเริ่มตัดต่อวิดีโอ ในการตัดต่อวิดีโอนี้เราต้องสร้าง Sequence ขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะโยนวิดีโอลงไปและตัดต่อ ซึ่งในการสร้าง Sequence เราสามารถโยนวิดีโอลงไปในหน้าต่างไทม์ไลน์นี้ได้เลย แต่การตั้งค่าวิดีโอของเราทั้งหมดจะเป็นไปตามวิดีโอที่เราโยนลงไป เช่นขนาดและ frame rate เพราะฉะนั้นเราควรสร้าง Sequence ขึ้นมาแบบตั้งค่าเอง เพื่อให้ลดโอกาสผิดพลาด ถ้าแต่ละวิดีโอของเรามีขนาดหรือค่าที่ไม่เท่ากัน วิธีการสร้าง Sequence ให้เราคลิกที่ New Item กด Sequence ด้านซ้ายนี้จะมี Preset ที่โปรแกรมมีมาให้ ด้านขวานี่คือค่าต่างๆของ Sequence ถ้าเราต้องการที่จะ Setting เอง ให้มาที่ Setting ถ้าคิดไม่ออกว่าจะเซตยังไง เซตตามนี้เลยครับ แต่หลักๆคือตรง Frame Size ที่เป็นขนาดของวิดีโอ สิบหกต่อเก้า จะเป็นแนวนอน เก้าต่อสิบหก นี้จะเป็นแนวตั้ง และเราสามารถเซฟ Setting นี้เป็น Preset ได้เลย ครั้งต่อไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเซตใหม่ โดยการกด Save Preset และสามารถเปลี่ยนชื่อ Sequence ได้ตรง Sequence Name ถ้าเสร็จแล้วก็กดโอเค มาถึงตรงนี้เราสรุปได้แล้วนะครับว่าหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยมีได้หลาย Sequence ซึ่งเวลาที่เราตัดเสร็จเนี่ยก็จะ Export ออกไปทีละ Sequence และนับเป็นหนึ่งวิดีโอ เมื่อเราได้ Sequence มาด้านล่างนี้คือ Timeline และถ้าเราลากวิดีโอลงมา ก็จะมีคำเตือนว่า Clip Mismatch Warning คำเตือนนี้แปลว่าวิดีโอของเรามี format ไม่เหมือนกับ Sequence ที่เราลากลงไป ซึ่งเราสามารถ change sequence setting ให้ sequence ของเราเนี่ยเปลี่ยนไปตามวิดีโอ หรือ keep existing setting ที่เป็นการเปลี่ยนวิดีโอมาเป็น format เดียวกับ sequence แทน และเมื่อเรามาดูที่ timeline จะมีฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่ง V และอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่ง A V คือฝั่งภาพ A คือฝั่งเสียงนั่นเอง เราสามารถซ้อนหลายเสียงหรือว่าหลายภาพพร้อมกันได้ ซึ่งมันจะโดนทับกันแบบนี้ วิดีโอที่อยู่ด้านบนก็จะทับวิดีโอที่อยู่ด้านล่าง ใน Timeline เราสามารถ scroll mouse เพื่อเลื่อนขึ้นเลื่อนลง กด Option หรือ Alternate scroll mouse เพื่อขยายออกหรือหดเข้า Command หรือ Control scroll mouse เพื่อเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา และสำหรับการเลื่อนวิดีโอไปมา ให้กดที่คำสั่ง selection tool แล้วย้ายวิดีโอไปมาได้เลย มาถึงคำสั่ง Timeline อื่น ๆ ที่ควรจะรู้ก็จะมี Snap เมื่อเราเลื่อนวิดีโอก็จะให้มันดูติดกันแบบนี้หรือเปล่า หรือถ้าเกิดเรากดออก มันก็จะไม่ดูติดกันแบบนี้ Link ที่จะบอกว่าให้ภาพกับเสียงเลื่อนไปพร้อมกันหรือเปล่า Lock เพื่อให้แทร็กนี้ขยับไม่ได้ ซึ่งใช้ได้ทั้งภาพและเสียง และเราสามารถเปิดหรือปิดการมองเห็นได้ โดยการกดรูปตานี้ เมื่อเราเข้าใจไทม์ไลน์แล้ว ต่อมาคือการตัดวิดีโอ เราสามารถเลือกช่วงได้ตั้งแต่ก่อนเอาวิดีโอมาวางได้ โดยการดับเบิลคลิกที่วิดีโอนั้นๆ ดูที่หน้าต่าง Source ไปที่ส่วนที่เราจะเอา กด Mark In เลื่อนไปที่ตอนจบวิดีโอที่เราจะเอา กด Mark Out เมื่อเลือกช่วงแล้วถ้าเราต้องการจะเอาแค่ภาพ กด Drag Video Only ถ้าเกิดต้องการจะลากมาแค่เสียง กด Drag Audio Only และถ้าอยากลากวิดีโอลงมาก่อน แล้วค่อยมาตัด ให้ลากลงมา และกดที่คำสั่ง Razor Tool แล้วตัดที่ช่วงใดช่วงหนึ่ง จากนั้นถ้าจะลบช่วงนั้นๆ ก็คลิกแล้วก็กด Delete เมื่อลบแล้วเรากดที่ช่องว่าง แล้วลบอีกครั้ง ให้วิดีโอมาชนกัน หรือกด Option หรือ Alternate ค้างไว้ แล้วลบ เพื่อให้วิดีโอมาชนกันได้เลย ถ้าเผลอลบยาวเกิน ก็ชี้ที่ปลายหรือต้นวิดีโอแล้วลากออกมาได้ เมื่อเราเอาวิดีโอมาเรียงกันแล้ว ต่อมาคือการตั้งค่าขนาดและตำแหน่งของวิดีโอ เราสามารถเลือกวิดีโอไหนก็ได้ และกดที่ Effect Controls เราสามารถกรอกเลขตรง Position เพื่อเปลี่ยนค่าของตำแหน่ง หรือคลิกแล้วลากที่ตัวเลข เช่นเดียวกับค่าอื่นๆ เช่น Scale ที่เป็นการปรับขนาด เมื่อเราเสร็จในส่วนของการเรียงและการตั้งค่าแล้ว ต่อมาคือการเพิ่มลูกเล่นให้วิดีโอของเรา เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ โดยการกดที่หน้าต่าง Effects โดยจะมีแบ่งหมวดหมู่ต่างๆ ในหมวดหมู่ Video Transition คือการเปลี่ยนจากวิดีโอหนึ่งไปอีกวิดีโอหนึ่ง กดลูกศรเพื่อดูเพิ่มเติม เลือกอันที่เราต้องการและโยนใส่วิดีโอได้เลย เช่น Cross Dissolve ที่เราทำให้วิดีโอของเราเชื่อมกันแบบเนียนๆ หรือจะเพิ่มลูกเล่นโดยการปรับความเร็วของวิดีโอ โดยการคลิกขวาที่วิดีโอ กด Speed slash Duration เพื่อกรอกค่าความเร็วก็ยังได้ ในการใส่ตัวอักษรในโปรแกรมนี้ เราสามารถกดที่ Type Tool และกดตรงไหนก็ได้ จากนั้นก็พิมพ์คำ แล้วก็เปลี่ยนการตั้งค่าที่เดิมกับการตั้งค่าวิดีโอเลย นั่นก็คือ Effect Control เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสีที่ชอบ ย้ายที่โดยการกด Selection Tool แล้วก็ลากไปมาเลย และตัวอักษรก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้เหมือนกัน เช่น Cross Dissolve โยนลงไปตอนต้นกับตอนปลายก็จะได้แบบนี้เลย ระหว่างที่ทำถ้าอยากจะกด Save ก็กดไฟล์ Save และขั้นตอนสุดท้ายคือการ Export วิดีโอของเราออกไป ให้กดที่ไฟล์ Export Media เลือก Format ที่ต้องการ แล้วก็ตั้งค่าความชัดต่างๆ หรือเลือกจาก Preset ที่โปรแกรมนี้มีให้ก็ได้ จากนั้นกดตรง Output Name เพื่อตั้งชื่อ และเลือกที่ที่เราต้องการจะเก็บไฟล์ที่เรา Export ออกไป เมื่อเสร็จแล้วก็กด Export